มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเดี๋ยวเห็นหยังกัน แมวสีน้ำ ซื้อน้องสีน้ำเห็นบ่นั่น ได้หยังมาเนาะเนาะคาบเต็มปากจูรูอยู่ไปไปเบิ่งไปเบิ่ง ไปเบิ่งก่อนปาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอิ้น น้อง น้องอันข้าวเจ้าก็สิไปแจมเขา เออยังดิ้นอยู่ ยังดิ้นยังบ่ตายอยู่กระรอกตัวนะ ได้กระรอกมาตัวหนึ่งปาดที่โท ที่เก่งแท้วะ เอ้าคาบไปแล้วพุ่น คาบกระรอกไปแล้วเข้าไปในป่าพุ่นบัดนี้ ไปคาบไปไสล่ะ ไปไส พี่ มันก็ได้ตายตัวนะ อุ้ยคาบไปแล้วพุ่น อืม ไปแล้วคาบไปแล้วคาบไปแล้วเดี๋ยวนำไปเบิ่งนำไปเบิ่ง คาบกระรอกไปแล้วพุ่นพุ่น เอาในป่าไว้ โอ้คาบกระรอกได้ มันได้ตายได้กระรอกนะนั่นนั่นเออมันคบไว้นี่ มันได้ตายอยู่กระรอก เห็นบ่ ในป่า หืม ตายไปนี่ว่าแต่ตายอยู่ดินดอกๆอยู่นั่น โอ้ยสิคาบไปลูกมันคือไดบุนี่ ลูกน้อยๆนี่ อ่ะ ไปทางไหนบุนี่ อืมคุ้มกันอยู่คน ห้องกี้กี้คน ข้างฮือๆใส่เฮาอยู่นี่แหม <laughs> โอ้ยคือแน่นอนแต่ว่า คน คาบได้เนาะ กระลอกกระลอก มันกระลอกกระแตกระลอกกระแตนั่นคือแล่น้ำสายไฟ แล่น้ำสายไฟต้นซุ่มนี่ แมวตัวนี้คือแน่นอนแต่ว่า คน ข้างฮือๆใส่เฮาสิเฮาสิมาญาดบ่ญาดดอก โอ้ เจ้ามาเจ้าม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 าโอ้ยเป็นไดบักละ เห็นน้ำเขาอยู่บ่ จะไปญาติเขาบ่ได้เด้ เขาผู้หาได้แกเขาเอาตัว เอานอนลงนอนลงนอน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  บักละนอนลงแล้วเออนอนลงซะเขาหาได้ ไก่เขาตัวอีสีน้ำนั้นหาได้นะ อืมข้างฮือๆอยู่ไปใกล้ สีน้ำเอานอน เดี๋ยวมันสิคาบมานี่แหละมันสิคาบไปลูกมันก็ได้บ่นี่ อ่าพอละ เก่งเก่งแมวตัวนี้ พุ่นเนี่ยปลาเนี่ยอุ้มพุ่น โอ้สุดยอดขนาดเลย สุดยอดขนาดวะ เก่งมากเลย คาบมาทางไหนบ่นี่ มันไต่น้ำสายไฟแล้วตะกอมันจังไหนคือคาบได้ ลงมาไต่ก็ได้บ่เนาะ อืมเก่ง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  น้องข้าวเจ้านี่ครับที่ไปแกมกับเขาเขาบ่ให้ข้างใส่ฮึ่งฮึ่ง เบิ่งดูพุ่นน่ะ โอ้ยญาติกันมาล่ะ นั่น ญาติอีสีน้ำมาแล้วก็ลอก ญาติกันแล้วพุ่น จังหยังมันยังเรียนน้ำกันแตกควบควบอันนี้พุ่นอันนี้ป้าพุ่นอันนี้ โอ้ ญาติกันแล้วญาติกันแล้ว เนื้อ นี่หอมก็ได้ มันคาบคาบปากมันหอม นู่น คาบคาบปากอยู่ เบิ่ง มึงนู่นน่ะ เอออุ้ยไปแล้วพุ่น เรียบร้อย